สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะ จัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับวันนี้เราจะเรียงมังงะขึ้นชั้นนะครับนี่คือมังงะที่ซื้อมา รอบล่าสุดนะครับประมาณครึ่งเดือนแรกใช่ไหมครับ เนี่ยฮะอ่ะโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อไม่เต็มเต็งฮะเล่ม12เนี่ยครับนี่ ครับนี่ อันนี้คือห้องมังงะของผมนะครับอันนี้คือชั้นมังงะของผมเองฝั่งนี้เป็นลักพิมพ์นะครับอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9ขาดเล่ม10ฮะ11และนี่12นะครับนี่ เวลาผม ซื้อมาหรืออ่านจบแล้วก็ยังมาขึ้นชั้นนะครับอันนี้ฮะนี่สลาม19นะครับนี่ปื๊ดสลามอยู่ไหนเอ่ยสลามนี่ครับนี่สลาม1ถึง18นะครับอ่ะแล้วก็มี ภาค เที่ยวทั่วแคว้นแดนอสูรด้วย1ถึง7นะครับนี่ ใส่เรียบร้อยเจ้าสาวผมเป็นแฝด5ถึง14จบไปแล้วอันนี้แฟนเช่านะครับอ่ะ อันนี้ครับนี่ บทเรียนรักเส้นทางหัวใจนี่ครับนี่ ขาดเล่ม4เล่ม5เล่ม8 11 12 17ขาดหลายเล่มอยู่ขาดหลายเล่มอยู่ครับหาซื้อไม่ทัน ซื้อไม่ทันก็เลยแหว่งไปนะครับอ่ะ ครับนี่เปลี่ยนใยหน้าจืดก็ซื้อไม่ทันครับซื้อถึงแค่เล่ม7นะฮะอ่ะต่อมาฮะแฟนเช่า22นะครับแฟนเช่า22อยู่ตรงนี้นี่ ต่อจากแฝด5นะครับอันนี้ ปึ๊บ21ขบวนการกำมะลอเนี่ยเล่ม3ออกแล้วแต่ว่าผมไม่ซื้อเพราะทำไมครับไม่ชอบครับ ซื้อถึงเล่ม2พอแล้วก็เลือกซื้อครับ ไม่ซื้อต่อนะครับอ่ะ อันนี้มาฝั่งของอันนี้ฮะ วิบูลเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน นี้ปุ๊บ นี่ฮะ สารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆ21อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งของลักพิมพ์นะครับเพื่อนๆถ้าตามมาจากช่องจุ๊กกุย Channel ก็จะเคยเห็นแล้ว นะครับอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ว่าผมเรียงใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไว้มาให้ดูกันอีกที ส่วนวิบูลฮะนี่ครับนี่ วิบูลกับฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ครับฝั่งนี้คือ อันนี้ย้ำก่อนนี้ห้องมังงะผมนะครับไม่ใช่ร้านนะครับไม่มีขาย นะครับผมสะสมด้วยนะครับนี่ฮะนี่อันนี้จะเป็นของอาจารย์ โคจิเซโอะนะครับนี่ Cross Over นะครับรุ่นรักตามสายลม เติมฝันบนลายเส้นแล้วก็คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะครับนี่ต้อง ขยับที่ให้เล่ม3หน่อยเสียบไม่ได้ผมมีมือเดียวอีกมือถือกล้องอยู่ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ ไว้นี้ก่อน1 2 3แล้วก็นี่ครับ GTO Paradise Lost 15นะครับผมก็จะมี คู่คนลุยเลอะ Bad Company GTO โชเนน14 Day GTR แล้วก็ Paradise Lost นะครับเล่ม15ไว้ตรงนี้แล้วกัน มี Lost Hip Lost Lost Hip Zero แล้วก็ต็อกโกะด้วยนะครับ แล้วก็นี้ครับ โตเกียวรีเวนเจอร์21นะครับนี่ลงมาข้างล่างฮะ นี่ฮะ ยามาดะกับแม่มดทั้ง7นะครับเกมเทวดาโครงการ2โตเกียวรีเวนเจอร์ 1-4 ของผมเป็นเวอร์ชันเก่านะครับถึง เล่ม21โอเคโตเกียวรีเวนเจอร์21อยู่นี่นะครับ ใส่ไปแล้วเรียบร้อยโอเค นะครับกลับมาฝั่งนี้ ที่เหลือจะเป็นของสยามนะของสยามที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับ เพื่อนๆถ้าตามจากช่องจุ๊กกุ่ย Channel นะก็จะทราบดีนะครับ รักต่างวัยหัวใจรสกาแฟอันนี้เคยรีวิวแล้วนะครับส่วนเล่ม2รอรีวิว เร็วๆนี้นะครับ1 2ฮะโอเค เรียงขึ้นชั้น นะครับSister กับมังกรและเหล่าปีศาจเก็บกวาดไม่เป็นชื่อยาวมากนะครับ1 2 3ครับเรียงขึ้นชั้นนี้ ปั๊บ นะครับนี่ สาวซ่าจีบหนุ่มโอตาคุนี่ ปึ๊บ สุดยอดนักดาบ ไร้ช่องติดอาวุธโอเคเรียงเข้าชั้นไป ดันดันเข้าชั้นไป ครับนี่ ผมใส่อย่างนี้เพราะว่าผมเรียงตามเลขนะครับเรียงตามเลขนี้นี่ฮะมันจะมีเลข ของสยามเนี่ยเขาจะมีเลขนี้อยู่นะครับเลข SIS เนี่ยครับนี่ ผมจะเรียงฮะ672ใช่ไหม673นี่เป็น6737 674นะครับผมจะเรียงอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คือ ลักพิมพ์ นะครับฝั่งนี้ลักพิมพ์ อันนี้ NED พี่เน็ตของเรานะครับ พี่เน็ตของเรา ฝั่งนู้นฮะ วิบูลย์จะอยู่นะครับเต็มเลยเต็มนี้เลยวิบูลย์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น สยามเก่า นะครับแล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้ จะเป็นสยามใหม่นะครับเคยสัญญาไว้กับช่องหลักว่าอาจจะมารีวิวเต็มๆอีกทีฝั่งนี้เป็นสยามบิ๊กบุ๊กนะครับแล้วก็ จะเป็นพวกบุรพัฒน์บ้างมีดังโงะอันนี้เป็นดังโงะ การผจญภัยของเทมเมอร์ เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับมันก็เลยสันไม่ตรงเห็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วสันมาตรงกันแล้วนะครับก็มีเส้นชูนะครับมี ของ EVO อยู่ข้างบนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น บงกฎ นะครับ โดเรมอนอยู่นู่นนะครับดราก้อนบอลอยู่นี่ ถามว่ามีหนังสือเรียนไหมมีครับมีหนังสือคอมไฟมันจะจ้าหน่อยนะครับนี่มีหนังสือเรียนหนังสือคอม แฮร์รี่พอตเตอร์ อะไรประมาณนี้นะครับนี่ลูกี้อยู่นี่ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับเรามาเรียงหนังสือขึ้นชั้นกันเฉยๆ ไว้เพื่อนๆอยากดูมุมไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวจะจัดให้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับ อันนี้เป็นช่อง เฉพาะมังงะของจุ๊กกุยนะครับแล้วจุ๊กกุยมีช่องหลักด้วย นะครับจุ๊กกุยก็จะไลฟ์ที่ช่องหลักนะครับจุ๊กกุย Channel นะครับแล้วก็ รีวิวมังงะเป็นเรื่องๆก็จะมาลงที่ช่องนี้นะครับจัดหนักมังงะนะครับเนี่ย อันนี้นะครับจัดหนักมังงะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยส่วนอันนี้นะครับจะเป็น จุ๊กกุย Channel ช่องหลักนะครับมี2ช่องนะครับเกี่ยวกับมังงะไงฝากไว้ด้วยนะครับช่องหลักจุ๊กกุย Channel ก็จะทำหลายอย่างนะครับ วันจันทร์การ์ดเมจิกอังคารมังงะพุธพาเที่ยวไม่ใช่ วันจันทร์การ์ดเมจิกอังคารมังงะ วันพุธเกมพฤหัสเลโก้ศุกร์ทามิยาเสาร์อาทิตย์มีตอนพิเศษไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ